สวัสดีค่ะ พบกับครูน้อยบอนสี วันนี้มีบอนสีชุดเซตมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ในราคาไม่แพงนะคะเนี่ย วันนี้มีมาทั้งหมด 5 เซตค่ะ แต่ละเซตนี่จะมีชายชลทุกเซตนะคะ ชายชลสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ไม้กัดสีไม้ป้าย นี่นะคะ รับรองได้ไปคุ้มเลยค่ะ เพราะว่าเป็นบอนสีที่มีหัวแล้ว ก่อนที่จะไปรับชมครูน้อยจะพาไปดูบอนสีที่ ครูน้อยปาดจอมนะคะ แล้วเขาก็จะแตกมาเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมก่อนค่ะ นี่เป็นบอนสี ที่ครูน้อยรื้อกระถางนะคะ แล้วครูน้อยก็ปาดจอม พอปาดจอมนี่เขาจะออกมาเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ เนี่ยสังเกตเนี่ย อันนี้ครูน้อยเพาะในทรายนะคะ อันนี้ก็ออกมา2ต้นแล้ว นี่นะคะเนี่ยอันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตระกูลไก่ อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอเลยนะคะเนี่ย ถ้าใครอยากให้ ได้บอนสีฟอร์มกอครูน้อยแนะนำให้ปาดจอมนะคะ เนี่ยคือปาดจอมแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ปาดเอาออกแล้วครูน้อยก็เอาจอมนี่ไปปลูกตรงอื่นอีกนะคะ ไม่ได้ปลูกด้วยกัน นี่นะคะ แต่สำหรับบอนสีที่เพื่อนๆอยากได้ต้นใหญ่ ๆนะคะครูน้อยก็แนะนำให้ฝังไปทั้งหัวเลยนะคะ เนี่ย ถ้าฝังไปทั้งหัวก็จะขึ้นมา ต้นใหญ่ๆใบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าหัวเขาใหญ่ แล้วแต่หัวนะคะ ถ้าหัวใหญ่เขาก็จะออกมาต้นใหญ่ นี่นะคะ สำหรับใน2กระบะนี่ครูน้อยรื้อไปปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวครูน้อยจะพาไปดูนะคะ ว่า2กระบะนี่ที่ครูน้อยรื้อไปปลูกนี่ได้กี่ต้นนะคะ ทั้ง5กระบะนี่ครูน้อย รื้อมาจาก บอนสีที่ครูน้อยเพาะหัวไว้นะคะ ทีนี้มันเยอะครูน้อยก็เลย ปลูกใส่กระถางกระถางละ2ต้นนะคะ2สายพันธุ์อันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะ อีกต้นหนึ่งสวยเลยนะคะ เนี่ย บางต้นที่หัวใหญ่มากๆครูน้อยก็ใส่ต้นเดียวใน1กระถาง ถ้าเกิดต้นไม่ใหญ่มากครูน้อยก็ใส่2ต้นนะคะ2ต้นใน1กระถาง อันนี้พระนครนะคะ อันนี้ไม้ด่าง ไม่แน่ใจว่าเป็นเศรษฐีพันล้านหรือเปล่า ส่วนอันนี้รัตนสินค่ะ อันนี้หริภุญชัยค่ะ อันนี้ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร แต่ต้นนี้หลวงราชเสน่หา แต่ละต้นนี่ต้นใหญ่มากเลยนะคะ หลังจากที่ปลูกแล้วครูน้อยเอามาไว้ในร่มก่อนนะคะ เอามาไว้ในร่มสัก อาทิตย์หนึ่งหรือรอจนกระทั่งรากเขาเดินดีเขาแทงยอดมาใหม่ แล้วครูน้อยก็จะให้ไปให้โดนแดด อันนี้หริภุญชัยนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ เนี่ย ในกระถางนี้ ครูน้อยเอาหัวไปปาดจอมแล้วฝังไว้ออกมาเป็นฟอร์มกอเลยต้นใหญ่มาก ครูน้อยก็เลยตัดใบออก เนี่ยรอยที่ครูน้อยตัดใบออกนะคะ เพราะต้นใหญ่มาก ต้นนี้น่าจะเป็นชมพูทวีปกับ นกน้อยนำโชคค่ะ อันนี้ก็ไก่เศรษฐีอีกต้นหนึ่งไม่แน่ใจว่าต้นอะไรแต่ใบสวยมากเลยค่ะ ดูต้นนี้ ต้นนี้น่าจะเป็นพรเจ้าสัว รากน่าจะเดินดีแล้วเนี่ยเขาแทงยอดมาใหม่ตอนที่ปลูกนี่ครูน้อย มีต้นเดียวนะคะอันนี้อสงไขยค่ะ อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอเลยนะคะอันนี้เพชรเจ็ดสี นี่นะคะนี่ก็เพชรเจ็ดสีต้นใหญ่มากเลย เพชรเจ็ดสีนี่ ต้นเขาใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ถ้าเกิดใครสนใจ ต้นไหนวงมาเลยนะคะเดี๋ยวถ้าแข็งแรงดีแล้วเดี๋ยวครูน้อยจะแบ่งให้ค่ะ นี่นะคะเป็นบอนสีที่ ครูน้อยเพาะหัวนะคะ ในแต่ละกระถางจะมีสองต้นเลยนะคะดูต้นนี้ สวยมาก น้อยจะเลือกต้นที่ พันธุ์สูงต่ำเท่าๆกันนะคะ แต่บางต้นก็อาจจะคละกันไปบ้าง นี่นะคะเป็นบอนสีที่เขาทิ้งใบครูน้อยเอาหัวไปเพาะ ถ้าใคร มีบอนสีที่เขาทิ้งใบแล้วอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็จะได้บอนสีสวยๆ รู้สึกว่าจะขึ้นทุกหัวเลยค่ะ ที่ครูน้อยฝังไว้ รับรองบอนสีนี่ถ้าเขายังไม่มีหัว ขอโทษค่ะถ้าเขายังมีหัวเขาจะไม่ตายนะคะ เพื่อนๆใจเย็นๆเลี้ยงบอนสีต้องใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวครูน้อยพาไปดูบอนสีที่ครูน้อยจะแบ่งเซตวันนี้ค่ะ สำหรับบอนสีวันนี้นะคะครูน้อยจัดเซตทั้งหมด5เซตนะคะแต่ละเซตราคา275 บาทอันนี้รวมส่งแล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องคิดไม่ต้องเสียค่าส่งอีกนะคะรวมไปเลย275 บาทนะคะครูน้อยจะไม่มีปลายทางนะคะขอคนที่สะดวกโอนค่ะสำหรับใครที่ ไม่สะดวกโอนนะคะครูน้อยแนะนำนะคะสามารถไปโอนได้ที่เซเว่นนะคะแต่สำหรับลูกค้าที่จะโอนเซเว่นให้แจ้งครูน้อยตั้งหากนะคะครูน้อยจะแจ้งเบอร์ธนาคารออมสินให้นะคะเพราะว่าออมสินเขาจะไม่รับกรุงไทยนะคะแต่ถ้าเกิดปกติที่โอนปกตินะคะครูน้อย มีบัญชีธนาคารกรุงไทยค่ะเอามาดูกันที่เซตที่1นะคะต้นแรกอันนี้คือชายชลค่ะชายชลอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะสูงประมาณ 20-25 เซนติเมตร อันนี้ใบใหญ่แล้วนะคะเนี่ย รอให้เขาแทงหน่อมาใหม่เขาก็จะแดงสวยเลยนะคะอันนี้คือต้นที่1ค่ะ ต่อไปต้นที่2อันนี้ต้นใหญ่มากอันนี้สีเลือกงามค่ะ เนี่ยสีเลือกงามอันนี้ ทิ้งใบไปแล้วก็แตกมาใหม่อีกนะคะเนี่ยกำลังแทงยอดมาใหม่ ต้นใหญ่มากอันนี้มีหัวแล้วนะคะเนี่ยเลี้ยงมานานแล้วนะคะเนี่ย อันนี้สีเลิกงามอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้ว เนี่ยใบเขาใหญ่มากอันนี้ใบล่าสุดใบก่อนล่าสุดนะคะส่วนอันนี้ใบล่าสุดนะคะแต่ละใบที่เขาออกมาเขาก็จะกัดสีเลยนะคะอันนี้คือต้นที่2ค่ะ ต่อไปต้นที่3อันนี้ นาลีบุรพาค่ะอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะ แต่เขาสมบูรณ์แล้วนะคะในกระถางนี้มี2ต้นเลยค่ะ เนี่ยรับไป2ต้นเลยเป็นฟอร์มกอเลยนะคะไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6ได้เลยนะคะ อันนี้กระถาง4ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6ได้เลยก่อนที่จะเปลี่ยนลูกค้างดน้ำเขาสัก2วันนะคะให้กระถางเขาแห้งๆพอกระถางเขาแห้งๆเหมือนกับเราแกล้งให้เขาอดน้ำพอเราเปลี่ยนกระถางใหม่เขาก็จะโตพรวดเลยนะคะอันนี้ครูน้อยแนะนำค่ะ อันนี้คือชุดที่1นะคะสำหรับบอนสี ชุดที่1ก็จะมี3กระถางนะคะมีกระถาง5นิ้ว 5.5 นิ้วแล้วก็กระถาง4นิ้วค่ะใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นเซตที่2ค่ะ ได้ชายชลสวยๆเลยนะคะ กระถาง5นิ้ว อันนี้ยอดใหม่นะคะใบที่เขาออกมาใหม่ล่าสุดอันนี้ใบเก่าค่ะ อันนี้ไม่หลุดป้ายเลยนะคะนี่ แดงสวยเลยนะคะกำลังโตเลย อันนี้คือต้นแรกนะคะชายชลสำหรับทุกเซตจะมีชายชลด้วยนะคะเนี่ย อันนี้ชายชลต้นที่1ค่ะ ต่อไปต้นที่2ต้นที่2อันนี้เป็นสาวสงขลาค่ะ กำลังกัดสีสวยเลยนะคะแล้วในกระถางนี้เป็นฟอร์มกอค่ะเนี่ย ในกระถางนี้มี ประมาณ3ต้นนะคะเนี่ย ไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเลยนะคะเนี่ยเขาโตเร็วมาก อันนี้คุณน้อยเลี้ยงนอกตู้นะคะเนี่ยเขาโตเร็วมากเลยอันนี้เรายังไม่เปลี่ยนกระถางถ้าไปเปลี่ยนกระถางอันนี้สามารถไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยนะคะเนี่ย จากกระถาง5นิ้วไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยเพราะว่าต้นเขาใหญ่มาก นี่คือต้นที่2นะคะ สูงประมาณ30เซนค่ะ ต่อไปต้นที่3อันนี้เป็น บอนสีหนุมานออกศึกอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ แต่เป็นฟอร์มกอค่ะ2กระถางเลยนะคะ2ต้นใน1กระถางนะคะ สูงพอๆกับ สาวสงขลาเลยนะคะ ขนาดอยู่ในกระถาง4นิ้ว อันนี้สามารถไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยนะคะบอนสีตับรามเกียรติ์เขาจะต้นสูงต้นใหญ่นะคะเนี่ยสูงเท่ากันเลยนะคะกระถาง4กับกระถาง5อันนี้อยู่ในชุดที่2นะคะสำหรับใครที่ชอบไม้กัดสีนะคะ เนี่ยสวยมากแล้วก็คุ้มเลยนะคะ275 บาทถ้าซื้อแยกต้นนี่รวมกัน3ต้นนี่รวมค่าส่งด้วย300กว่าบาทเลยนะคะอันนี้คุณน้อยจัดเซตนะคะนานๆคุณน้อยจะจัดเซตสักทีหนึ่ง การที่ขายถูกไม่ได้หมายความว่าต้นไม้ไม่สวยนะคะ เพียงแต่ว่าต้นไม้ครูน้อยมีเยอะครูน้อยไม่มีที่วาง บางทีก็ต้องยอมขายถูกๆ เพื่อจะได้ระบายต้นไม้บ้าง แต่ถ้าครูน้อยไม่ได้ขายเซ็ตนะคะ แยกต้นนะคะ3ต้นนี่300กว่าบาทเลยนะคะ รวมส่งด้วย สรุปว่าคุ้มนะคะสำหรับซื้อบอนสีชุดเซ็ตค่ะ อันนี้คือชุดที่2นะคะ ต่อไปชุดที่3ค่ะ ชุดที่3ก็ได้ชายชลสวยๆนะคะเนี่ยกำลังแทงยอดใหม่นะคะ แดงสวยมากเลยนะคะ อันนี้ใบแดง ทั้งใบเลยนะคะ อันนี้มีป้ายนะคะ บอนสีชายชลเป็นไม้ป้ายนะคะ เนี่ย กระถาง5นิ้ว การที่บอนสีเขาแทงยอดมาใหม่นี่แสดงว่ารากเขาเดินดีนะคะ เพื่อนๆก็สบายใจได้สำหรับบอนสีชายชลนี่อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนกระถางนะคะ เลี้ยงไว้ให้เขาโตเต็มที่ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นกระถาง8นะคะ เดี๋ยว เขาจะชะงักการเจริญเติบโต ครูน้อยแนะนำให้เปลี่ยนแค่กระถาง4นะคะ กระถาง4นิ้วเปลี่ยนเป็น6นิ้วนะคะ อันนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะ นี่คือกระถางที่1ค่ะ ต่อไปกระถางที่2อันนี้อายุมากแล้วนะคะอันนี้บางใหญ่ค่ะ บางใหญ่ต้นนี้ทิ้งใบไปหลายรอบแล้วนะคะ หัวเขาจะใหญ่นะคะต้นนี้ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยค่ะเนี่ย บางใหญ่ เป็นบอนกัดสีนะคะ เนี่ย อันนี้อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วเลยนะคะ เนี่ยเขากัดสีสวยมากเลยนะคะ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะคะ เนี่ย รับรองต้นนี้มีหัวค่ะ เพราะว่าครูน้อยเลี้ยงมานานแล้ว เลี้ยงตอนแรกว่าจะไว้ทำพันธุ์ว่าจะไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10แต่บอนสีครูน้อยมีเยอะแล้วก็เลยเอามาขายนะคะ ต้นนี้สวยนะคะ แข็งแรงด้วย อันนี้บางใหญ่นะคะ ต่อไปต้นสุดท้าย อันนี้มณีสัตบันค่ะ ในกระถางนี้คุ้มเลยนะคะ รับไป2ต้นเลยค่ะ ลูกค้าจะไปแยกเป็น2กระถางก็ได้ หรือจะไป ปลูกเป็นฟอร์มกอเลี้ยงในกระถาง8ได้เลย อันนี้เปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยนะคะ เพราะว่าต้นเขาใหญ่มาก ไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6นะคะ กระถาง4นิ้วต้นนี้ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลย เนี่ยมณีสัตบันเขาจะกัดสีสวยนะคะ สำหรับใครที่เคยเลี้ยงมณีสัตบันใบเขาจะเป็นสีชมพูสวยเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นชุดที่3ค่ะ ชุดที่3สวยนะคะ เนี่ย ได้ต้นสวยๆทั้งนั้นเลย ใครที่สนใจชุดไหนรีบจองนะคะ เพราะว่าต้นสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้คือชุดที่3ค่ะ ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นชุดที่4ค่ะ ชุดที่4นี่ต้นชัยได้ชายชลต้นสูงๆเลยนะคะ เนี่ย ในกระถางนี้มี4ใบแล้วกำลังแทงยอดมาใหม่ อันนี้อาจจะไม่ใช่บอนสีชายชลพันเตี้ยนะคะ เป็นพันสูง แต่พันสูงนี่เขาจะโตเร็วแล้วเขาใบเขาจะใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ย อันนี้คือ เซตที่4นะคะ ใครที่ว่าเลี้ยงชายชนไม่ค่อยโตคุณน้อยแนะนำให้เลี้ยงพันธุ์สูงๆนะคะ เพราะว่าเขาจะโตเร็ว เพราะว่าสีเขียวก็จะมีเยอะ แต่ถ้าพันธุ์เตี้ยๆนี่เขาจะมีแดงมากกว่าเขียวเขาก็จะโตช้าหน่อย แต่ก็สวยเหมือนกันนะคะ ต่อไปต้นที่สองต้นที่สองจริงๆต้นนี้เป็นไม้มีชื่อแต่คุณน้อยจำชื่อไม่ได้ คุณน้อยบอกในนามลูกไม้นะคะ แต่นี่ใบใหม่ล่าสุดนะคะเขาสวยมากเลยนะคะ คุณน้อยเคยมาโพสต์ครั้งหนึ่งตอนนั้นเขายังมีแค่2ใบตอนนี้เขา แทงใบมาใหม่นะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่คือต้นที่สองต่อไปต้นที่สามต้นนี้พรหมพิมานค่ะ อยู่ในกระถาง4นิ้วสำหรับกระถางนี้ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6นิ้วนะคะเนี่ย ไปเลี้ยงไว้สักอาทิตย์หนึ่งก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนกระถางนะคะเนี่ยต้น ฟอร์มกำลังสวยเลยนะคะนี่พรหมพิมานค่ะ พรหมพิมานนี่เขาจะเป็นพี่น้องกับชายชนนะคะ เขาจะผ่าแผลงมาจากอัปสรสวรรค์ อันนี้สวยมากเลยนะคะ อันนี้คือ เซตที่4ค่ะ ต่อไปเป็นบอนสีเซตที่5นะคะ เซตนี้พิเศษนะคะ สำหรับชายชนกระถางนี้อยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะ แถมมัคควานรังสรรค์มาให้ต้นหนึ่งค่ะ เพราะว่าสงสัยติดมาจากดินคุณน้อยไม่ได้ดึงออกนะคะ เพื่อนๆแยกไปปลูกอีกกระถางหนึ่งได้เลยนะคะสำหรับมัคควานรังสรรค์ต้นนี้ ต้นนี้สูงมากเลยนะคะ สูงประมาณ 20-25 เซนนะคะ ต้นใหญ่กว่าต้นอื่นเลยนะคะต้นนี้ อันนี้ชายชนนะคะ แล้วมีของแถมให้ต้นหนึ่ง ต่อไปต้นที่2บางใหญ่ค่ะ บางใหญ่ อันนี้ก็อยู่ในกระถาง5นิ้ว มีของแถมมาให้อีกต้นหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไร นี่นะคะ แต่เป็นไม้กัดสีนะคะ น่าจะกัดสีสวยเลยเนี่ย ดูเขาเริ่มกัดสีแล้วนะคะ เพื่อนๆไปแยกปลูกอีกกระถางหนึ่งได้เลยนะคะ เราไปอบไว้ก่อนให้เขาโตก่อน แล้วค่อย เอามาอยู่ข้างนอกนะคะ ค่อยเลี้ยงนอกตู้ นี่นะคะ อันนี้บางใหญ่ค่ะสองต้นนะคะ ต้นนี้มีของแถมต้นหนึ่ง ต่อไปต้นสุดท้ายกระถาง4นิ้ว อันนี้ก็ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เป็นบอนกาบค่ะเนี่ยบอนกาบ นี่ขนาดอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ เขาใบใหญ่มาก ถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8กระถาง10ใบเขาจะใหญ่มากเลยนะคะ ตอนที่คุณน้อยผ่าหัวนี่ใบเขาใหญ่มาก บอนกาบนะคะ ใบแข็งแรง นี่นะคะ ไม่ต้องค้ำเลย นี่ต้นสูงพอกับ บางใหญ่เลยนะคะ ทั้งๆที่อยู่ในกระถางเล็ก นี่นะคะ อันนี้เป็นบอนสี เซตที่5นะคะเซตสุดท้าย เพื่อนๆชมให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวคุณน้อยจับฉลากมอบรางวัลบอนสีชายชนค่ะ วันนี้คุณน้อยอาจจะจับหลายชื่อหน่อยอยากแจกค่ะ ไม่มีคนรับสักทีเดี๋ยว เดี๋ยวเดือนสิงหาคมนะคะ ครูน้อยจะจับฉลากมอบบอนสีสวยๆทุกคลิปนะคะ เป็นเดือนเกิดของครูน้อย ครูน้อยจะแจกทุกคลิปเลยค่ะ แต่ละคลิปอาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะมีชายชลบ้าง มีไม้ป้ายบ้าง ไม้ด่างบ้าง ไม้กัดสีบ้าง เพื่อนๆรอชมนะคะสำหรับใครที่อยากมีชื่อจับฉลากก็อย่าลืมอุดหนุนครูน้อยนะคะ ครูน้อยจะเขียนชื่อของลูกค้าทุกคนนะคะนำมาจับฉลากนะคะ จะซื้อมากซื้อน้อยซื้อต้นเดียวซื้อหลายต้นครูน้อยก็เขียนชื่อใส่ทุกคนนะคะสำหรับ เดือนนี้นะคะครูน้อยถ้าเกิดมีใครรับบอนสีชายชลไปแล้วครูน้อยจะโละรายชื่อ ของเก่าออกนะคะ แล้วเขียนใหม่หมดเลย สำหรับคนที่เคยได้ชายชลไปแล้วก็ได้มีสิทธิ์ลุ้นอีกนะคะ เดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมนะคะ เดี๋ยวครูน้อยจะจับฉลากค่ะ สำหรับชายชล2ต้นที่ครูน้อยนำมาจับฉลาก มอบให้กับลูกค้านะคะ ยังไม่มีคนรับนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูน้อยจะ จับรายชื่ออีกนะคะ มี2ต้นนะคะ ต้นที่1อยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะ ใบดกสวยเลยนะคะ ส่วนต้นที่2อยู่ในกระถาง6หรือ7นิ้วนะคะ เนี่ยครูน้อยเปลี่ยนกระถางจากกระถาง5นิ้วเป็น6นิ้ว ครูน้อยรอดูลูกค้ายังไม่รับครูน้อยก็เลยเปลี่ยนตอนนี้เขาโตแล้วนะคะรากเขาเดินดีแล้ว ต้นนี้ถ้าเกิดยังไม่มีใครรับครูน้อยอาจจะเปลี่ยนกระถางให้นะคะ สำหรับ รายชื่อพวกนี้นะคะ สิ้นเดือนกรกฎาคมครูน้อยจะโละทิ้งหมดเลยนะคะ แล้วครูน้อยจะเขียนรายชื่อใหม่ สำหรับลูกค้าทุกคนแล้วครูน้อยจะ จับฉลากมอบบอนสีทุกคลิปเลยนะคะ ช่วงเดือนเกิดของครูน้อยปีที่แล้วครูน้อยก็ทำแบบนี้นะคะ มาดูกันที่ คนแรกนะคะ ขออภัยนะคะ ครูน้อยจับมือเดียว ลูกค้า คนแรกนะคะ ผู้โชคดีคนแรกอยู่มุกดาหารค่ะ อยู่จังหวัดมุกดาหาร เบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วย062ลงท้ายด้วย2985คุณออสค่ะ คุณออสถ้าได้ดูคลิปนี้แล้ว แจ้งมาเลยนะคะ วันนี้ครูน้อยจะจับรายชื่อ ครูน้อยจะให้สิทธิ์คนที่2คนแรกที่แจ้งมาก่อนนะคะสำหรับ คนต่อไปที่แจ้งมาทีหลังก็เป็นโมฆะไปนะคะ เอาไว้รอลุ้นเดือนสิงหาคมใหม่นะคะ อันนี้คุณออสค่ะ ต่อไปคนที่2ค่ะ สำหรับลูกค้าคนที่2ผู้โชคดีอยู่จังหวัด ปัตตานีนะคะ อยู่ภาคใต้ ครูน้อยส่งบอนสีทั่วประเทศนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ขึ้นต้นด้วย093ลงท้ายด้วย9022ค่ะ คุณละวิวันค่ะ คุณละวิวันที่อยู่ปัตตานีนะคะ ได้ดูคลิปนี้แล้วแจ้งมาเลยนะคะ2คนแล้วนะคะเดี๋ยวคุณน้อยจะจับอีก สำหรับใครที่ สั่งจองบอนสีวันนี้นะคะคุณน้อยจะส่งให้หลังวันหยุดนะคะเพราะว่า อาทิตย์นี้เป็นวันหยุดยาวคุณน้อยกลัวว่า ต้นไม้จะตกค้างช่วงวันหยุดนะคะ จับอีกนะคะ คุณน้อยจะจับคนที่3อีกนะคะสำหรับใครที่ ผู้ที่โชคดีนะคะ ผู้โชคดี คนที่3นะคะ อยู่จังหวัดสระแก้วค่ะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นด้วย088ลงท้ายด้วย5650คุณทัศนีค่ะ คุณทัศนีที่อยู่สระแก้วนะคะ3คนแล้วนะคะ ทั้ง3คนนี่ใครแจ้งมาก่อนก็จะได้สิทธิ์นะคะสำหรับคนที่แจ้งมาทีหลังก็ถือว่าเป็นโมฆะนะคะ3คนแล้วนะคะวันนี้จะจับสัก5คน ให้มันรู้ไปว่า5คนก็ยังไม่มีคนรับ ต่อไป คนที่4ค่ะ ผู้โชคดีคนที่4นะคะ อยู่จังหวัด สกลนครนะคะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นด้วย065ลงท้ายด้วย9835คุณชัยวัฒน์ค่ะ อันนี้เป็น ผู้โชคดีคนที่4นะคะคุณชัยวัฒน์ค่ะต่อไปคุณน้อยจะจับอีกคนหนึ่งค่ะคนสุดท้าย5คน อยากแจกค่ะ ไม่มีคนรับสักที ต้นไม้จะโตหมดแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนใจเอามาขายเลย อันนี้ขอโทษทีนะคะมีอยู่คลิปหนึ่งคุณน้อยทำ สลักหล่นน้ำนะคะอยู่สุราษฎร์ธานีค่ะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นด้วย092ลงท้ายด้วย3937คุณปนัสยาค่ะ คุณปนัสยาที่อยู่สุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้คุณน้อยจับรายชื่อผู้โชคดี5คนนะคะ สำหรับใครที่แจ้งมาก่อน2คนแรก ก็มีสิทธิ์เลือกนะคะว่าจะเลือกต้นไหน ต้นนี้ใหญ่สวยเลยนะคะเนี่ย พอเปลี่ยนกระถางแล้วบอนสีเขาก็จะโตนะคะเนี่ยอันนี้ยังไม่เปลี่ยนกระถางก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็โตเร็วเลยนะคะสำหรับกระถางนี้นะคะถ้าลูกค้ารับไปแล้วผู้โชคดีรับไปแล้วไม่ต้องเปลี่ยนกระถางเลยนะคะอยู่ได้จนโตเลยนะคะเพราะอยู่ในกระถาง 6-7 นิ้วเลยนะคะเนี่ยอยู่ได้จนโตเลยสำหรับกระถางนี้ไปเลี้ยงไว้สักเดือนหนึ่งอาจจะไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ก็ได้นะคะ สำหรับใครที่สั่งบอนสี วันนี้นะคะครูน้อยจะส่งให้หลังวันเข้าพรรษานะคะ แล้วอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าครูน้อยจะพาไปดูบอนสีหญิงมนค่ะ ที่ครูน้อยเลี้ยงไว้ที่ในถุงอบแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นบอนสีนอกตู้ทั้งหมดเลยนะคะ เลี้ยงไว้กลางแจ้งเลย อันนี้ไก่สุดสงวน อันนี้นางวาลีนะคะ เนี่ยนางวาลีเป็นฟอร์มกอนะคะ ครูน้อยใส่ปุ๋ยไปเมื่อเดือนที่แล้ว ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ สำหรับนางวาลีครูน้อย มีบอนสีฟอร์มกอแล้วก็ที่เป็นต้นเดียวก็มีนะคะ ถ้าใครสนใจเลี้ยงไว้เยอะๆ เป็นฟอร์มกอจะสวยแบบนี้นะคะเนี่ยนางวาลีใหญ่มากเลย อันนี้ไก่สุดสงวน อันนี้ครูน้อยไม่มีต้นเล็กเลยนะคะ ต้นเล็กครูน้อยขายไปหมดแล้ว เดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมนะคะ คราวหน้าครูน้อยจะพามาดูบอนสีหญิงมนค่ะ สวยมาก เป็นบอนสีที่ผ่าแผลงมาจากชายชลนะคะ ถ้าใคร สนใจรอนะคะ ครูน้อยจะผ่าหัวนะคะ เพราะว่าครูน้อยซื้อมาแค่2ต้น มันแพงครูน้อยก็เลยซื้อมาแค่2ต้นเอาไว้มาเป็นแม่พันธุ์นะคะ คอยติดตามชมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม ช่วยกดติดตามนะคะ จะได้เป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ